มาครับช่วงเย็นครับก็เริ่มติดตั้งเครื่องเสียงเราแล้วครับผมครับการติดตั้งก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากมากครับผมหนึ่งครับคุมพื้นที่การดังเนี่ย รัศมีครับต้องออกในพื้นที่เราครับนี่เป็นโจทย์ที่สำคัญมากในการทำงานครับผมครับอย่างวันนั้นครับเราดึงตู้ขึ้นสูงนะครับขึ้นสูงกว่าเวทีทั่วไปครับผมครับขึ้นสูงกว่าที่เราไปเล่นระเบียบสูงขึ้นเพื่ออะไรครับเพื่อเก็บพื้นที่ได้ความละเอียดมากขึ้นครับผมครับ คือตรงเนี้ยจากที่เขานั่งพื้นครับ จะมีนั่งโต๊ะนั่งแคมป์แล้วครับผมสำหรับงานอย่างนี้ครับผมครับแล้วก็สามารถตู้ขึ้นได้แล้วก็ตู้สูงข้อดีคือหน้าตู้ครับจะไม่กวนหูเท่านั้นเองครับผมที่เราทำครับผมครับฝั่งนี้ก็กำลังเริ่มวัดตู้ครับวัดตู้ว่าขนานกับเวทีหรือเปล่าครับก็เริ่มตั้งตู้เราแล้วครับผมแล้วก็วันนี้ ตู้เราไกลจากเวทีเพิ่มอีกสองเมตรนะครับผมครับแต่แต่ก่อนเนี่ยตู้เราติดกับเวทีเห็นไหมครับเนี่ยติดกับเวทีตรงนั้นเห็นไหมครับต้องขยับมาเพราะมีทัดตรงนี้เพิ่มมาใส่ไฟเพื่อความสวยงามครับผมครับ ปะหลังจากที่เรา เอาตู้ขึ้นหมดแล้วครับขั้นตอนต่อมาเลยครับการทำองศาครับมาชมครับ นี่ครับ นี่ครับการวัดองศาครับเราต้องใช้ตัววัดองศาเพื่อให้ตู้ครับตั้งฉากที่สุดครับผมครับถ้าตรงนี้แล้วปุ๊บเสียงกลางก็จะได้องศาตามที่เราต้องการเลยครับผมครับตอนแรกใช้ดิจิตอลรับศูนย์ศูนย์ครับดูแล้วมันแหงนครับแล้ววัดอีกเป๊ะครับผมครับเนี่ยแค่มือมันเชื่อได้ทุกอย่างครับผมครับสำหรับตู้ครับวันนี้ผมก็จะดึงสูงเป็นพิเศษนะครับผมเพราะว่าการดึงสูงเนี่ยเห็นไหมครับที่เราไปดูเวทีใหญ่ดึงสูงหมดครับดึงสูงแล้วก็กดหน้าลงมาครับผมครับกดหน้าลงมาเพื่ออะไรครับเพื่อจะเก็บด้านล่างได้ดีครับผมครับเอาไว้ต่ำมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับเอาไว้ต่ำเนี่ยสมมติว่าดึงขึ้นไปเนี่ย ตรงนี้ได้ยินอยู่ แต่ทีนี้เรามีปัญหาคือครับสามสี่ล่างต้องเบาเสียงลงครับผมครับเพื่อให้ตรงนี้มันฟังง่ายแบบสบายครับแต่ถ้าดึงขึ้นสูงเนี่ย ความดังของตู้แต่ละใบเนี่ยก็ถือว่าเฉลี่ยกันไม่เยอะครับแค่ไม่กี่ ดี บี ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับผม
สิได้คืนมาหาคนที่คอย ชีวิตบ่มีสิถอย คือจอกแห่ลอยไปตามน้ำไหล ไม่ต้องรออีกแล้วนะ ลืมเธอลาขอจงตัดใจ เรื่องใดๆคอยลืมเด้อเจ้า เรื่องใดๆคอยลืมเด้อเจ้าจะว่างป่าละปล่อย ขอตัวเด้อที่พี่โอจังสีบางเฮายังเอาคอยและเจ้าลอยกันอยู่มาดูแต่ว่าเฮาสองคน